สั่งวัดไอ้นั่นมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ Home Depot นะคร
เราอัยากได้บ้านหมา
บ โอ้ย Home Depot นะฮะ
เราอยากได้บ้านหมา
มาเลือกบ้านฮะ คุณผู้ชมครับ คุณอยากได้บ้านหลังไหนครับ บ้านหลังที่หนึ่งอย่างนี้ บ้านหลังที่สอง บ้านหลังที่สามหลังที่สี่และหลังที่ห้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มีต้นไม้ด้วยนะฮะแต่ว่าวันนี้มาดูบ้านกันก่อนนะครับ โอ้โห อันนี้หลังคาสูงนะครับ มี loft ข้างบนนะฮะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนั้นก็แบบว่าเป็นต้องหาบันไดนะฮะ หาบันไดวางแล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นไปได้นะฮะ เก็บของได้ข้างบน เป็นห้องเก็บของนะครับ อืม กว้างมากเลยนะครับ กว้างครับ แล้วก็มีหน้าต่างให้นะฮะสองบาน คืออันนี้หนึ่งอัน แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้ก็ทางเข้าเขานะฮะโอ้มีล็อกข้างล่างนะฮะ แล้วก็ล็อกข้างบนฮะแต่เดี๋ยวต้องไปหาที่ใส่ไอ้ตัวล็อกอีกทีนะฮะ นี่ฮะ หลังที่หนึ่ง มาดู อ่า สวยงามดีครับ หลังนี้นะครับ เป็นหลังคาที่ใช้แผ่นเหมือนแผ่นอลูมิเนียมหรือว่าสังกะสีนะครับ แต่อันเนี้ยหลังคาจะเป็นแผ่นยางนะฮะ แผ่นยางก็จะเป็นสีดำๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะไม่สูงมากนะครับ นี่ฮะ นี่ภายในนะฮะ มีชั้นเดียวนะฮะ แต่ว่าหลังเมื่อกี้มันเป็นชั้นสูงนะครับ ซึ่งเก็บของได้ข้างบนฮะ อันนี้ก็กว้างนะฮะ ความยาวก็สั้นกว่านิดนึงนะครับ สั้นกว่านิดเดียวเองนะฮะ ความลึกของเขาสั้นกันหน่อยเนี่ยนะครับนะฮะ ราคาก็จะแตกต่างกันประมาณ สามร้อย นะครับ อันนี้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่หลังนี้นะครับ ซึ่ง
เอาเท่ากัน
สูง อ่า ความยาวก็เท่ากันเหรอครับ โอ้ เคยดีมากเลย อ่า อันนี้ สามพันแปดร้อยสามสิบ นะครับ ผ่อนส่งนะฮะ ผ่อนส่งได้นะฮะ แล้วก็ in free installation ก็คือเขามาประกอบให้เลย ส่วนหลังนี้นะฮะ เอาไว้ใส่พวกเป็นเก็บของฮะ เก็บ
รองเท้า
<laughs> ใส่รองเท้าภรรยา ว้าย ใครมีรองเท้าเยอะๆนะ เก็บไว้ที่นี่ได้นะครับ รับรอง
ว้าว
กลิ่น ตลบอบอวนเลย <laughs> นะฮะ อันนี้ไม่แพงครับ สองพันสามร้อย นะครับ สำหรับผมก็แพงนะครับ แต่พยายามพูดไม่แพงไว้ก่อนนะ สู้ๆฮะ สู้ๆ <laughs> โอ้ หลังนี้นะครับ สีเขียวนี่ สวยงามนะครับ เปิดประตูได้กว้างนะครับ นะฮะ เดินเข้าไปดูข้างในนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับอย่างนี้ ส่วนนี้มีหน้าต่างข้างให้ด้วยนะครับ แต่หน้าต่างเนี่ยคุณสามารถเจาะเองก็ได้นะฮะ แล้วก็หาหน้าต่างเล็กๆนี่มาใส่นะครับ มีที่ระบายช่องลม
มีอัปเกรดให้ด้วย
นะครับ ใช่นะครับ อันนี้ก็เป็นโบรชัวร์ของเขานะฮะ มีหลายขนาดเลยนะครับ
นี่ หมื่นหนึ่งโอ้โห
โอ้โหสร้างบ้านแบบอเมริกานะครับ อันนี้ไม่มีไม่มีน้ำไม่มีไฟนะครับ ไม่มีปลั๊กอะไรต่างๆ <laughs> นะฮะ ส่วนอันเนี้ยก็จะดีไซน์อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ให้แสงเข้าได้ แต่ว่ามันจะเป็นหลังคาเตี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ หลังคาเขาจะเรียบๆนะครับ อ๋อ หลังคาเขาเทลงฮะ หลังคาเทลงนะฮะ ส่วนนู้นหลังคาจั่ว อันนี้หลังคาเทลงนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ยฮะ เดี๋ยวใครซื้อดินไปปลูกต้นไม้นี่สบายเลย ต้นกล้วยอเมริกา ต้นกล้วยฝรั่งแวะดูต้นกล้วยก่อน ว่าจะพามาดูบ้าน ว่าดูต้นกล้วยซะงั้น อืมอ่าฮะพี่ๆเพื่อนๆที่ใครที่ทำเกษตรนะครับ เนี่ยดูนะครับ ส่งต้นไม้มาอเมริกาก็ได้ นี่ต้นกล้วยสวยเชียว กล้วยตานีนะฮะใช่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าสีสวยมากแล้วครับ ฝรั่งชอบครับนะฮะอยู่ที่ Home Depot นะครับวันนี้นะครับ มอไซค์รุ่นนี้ฮาร์เลย์รุ่นเก่า <laughs> รถ truck นี่สามารถเช่าไปได้นะครับ สิบเก้า ดอลลาร์นะครับสำหรับ เจ็ดสิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ขนย้าย แต่พวกนี้ถ้าเกิดเราซื้อไปเนี่ย เขาก็จะไปประกอบให้เรานะครับ Free delivery on site เลยนะครับ แล้วก็ installation include ก็คือประกอบให้ด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้เขาจะมีกระจกนะฮะหนึ่งสองโห อันนี้กระจก ventilation ดีมากนะครับ แต่ว่ามันจะสั้นไปหน่อยนะฮะ เดินเข้าไปเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เก้าถึงแล้วนะฮะ นี่ข้างใน ชอบหลังไหนครับ <laughs> อันนี้โปร่งครับ แล้วก็มีแสงเข้าได้ง่ายนะครับ ก็โครงด้านล่างนี่เขาจะเป็นเหล็กนะฮะเนี่ย สวยงามนะครับ โอ้มีโบรชัวร์ฮะเมื่อกี้หยิบไปแล้วนะฮะ ส่วนอันนี้ข้างล่างเขาจะเป็นทำเป็นโครงเป็นเป็นไม้นะครับ แล้วก็ตีแผ่นเหล็กนะครับ เพื่อความแข็งแรงในการเคลื่อนย้าย แล้วก็เป็นพื้นเบสของเขานะครับ ทาสีคนละสีนะฮะ แมวแมว <laughs> แมววิ่งฮะ สวยงามครับนะทั้งหมดห้าหลัง ถูกใจทุกหลังเลย <laughs> ใครชอบนะครับ มาเลือกได้นะครับที่ Home Depot นะครับ อยู่สหรัฐอเมริกานะครับ ไม่รู้เมืองไทยก็คงจะสร้างอย่างนี้ไว้แล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ